ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ป้าถ้ำพามากิน ยำบักม่วง แซ่บๆจวดๆจวดๆพี่น้อง จวดๆนำกันมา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  มาพี่น้องมามากินนำกันมาแซ่บๆยำบักม่วง โอ้ย เบื่อ เมือบ้านก็กักโตเพิ่นว่าซั่น มันจะว่ามันจากไสดอก อยากกินน้ำบ่ มันแฮงเมือบ่ได้เด้อ สูงปานมันยังบินขึ้นมาได้อยู่บ่แมงวันหึ หึ หึ มันก็มีโชคมีลาภแหละพี่น้องเอ้ย หวยออกมื้ออื่น ขอให้พี่น้องทุกคนมีโชคมีลาภเด้อ มันหมานเฮงๆกัน ทุกคน ความหวังของคนจนก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ มีวันที่ 1 กับวันที่ 16 แต่เดือนนี้มันบอกวันที่ 16 มันออกวันที่ 17 แซ่บพี่น้อง ใส่ถั่วลิสง ใส่หอม หอมบ้านเฮา เพื่อตีเสือกนำเพิ่น เมื่อคืน ป้าฝันว่า ไปอาบน้ำให้เด็กน้อย เด็กน้อยขี้ใส่มือ น้อยผู้ชาย ขี้ใส่มือ ขี้ใส่มือป้า อาบให้แล้ว บัดอาบให้ว่าสิใส่เสื้อผ้ายังขี้ใส่อีก มันสิได้เงินหรือเสียเงินเนาะพี่น้องเอ้ย แต่เก่า ป้าว่า ถ้าเลขบ่มีศูนย์ก็เบิ้ลเด้อ ไม่เบิ้ลก็แปด สามโตน บ่ศูนย์ก็เบิ้ล ถ้าบ่เบิ้ลก็แปด แต่ก่อนเนี่ย แต่เว้าถึงว่าป้าก็อันนี้มาก็บ่มีผิดเด้อล่ะ วันอาทิตย์ เคยออกวันอาทิตย์ อยากกลับบ้านก็จะกลับ บ้านเฮาก็สิบ่หนาวแล้วซุมื้อนี้ คืออากาศคือสิร้อนอะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้านำแหน่เด้อ เป็นมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่กดติดตามป้า กดไลค์กดแชร์ให้ป้า ก็ขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืน ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่น เดินทางไปทางมาก็ให้ตลอดปลอดภัย ป้าถ้ำก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดี